ตอนนี้ผมเป็นหวัดเลย
ก็โดนแจ้งข้อหาเรื่องอาวุธปืนนะฮะ
ใช่ไหม ถ้าโควิด
เพราะว่าเรื่องยิงบาดเจ็บอะไรพวกนี้ทางภรรยากับญาติๆก็ไม่ติดใจเอาความ
นะท่านผู้ชม รู้ไหม ว่าผมเป็นโควิดแห่ไม่ใช่นะ เฮ้ยมึงอย่าบอกว่ากูเป็นโควิด
ทั้งคู่ก็บอกว่าเขาก็ยังรักกันดีอยู่ เป็นเรื่องของอุบัติเหตุไม่ตั้งใจจริงๆนะครับ
เฮ้ยเบื่อว่ะ มันไม่ขึ้นอ่ะ
ท่านผู้ชมครับ เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะครับคดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่นะครับลูกเขยกับพ่อตา ที่ว่าพ่อตาบอกว่า
โอเคอันนี้ขึ้นแล้วนะครับ
จะไปขายที่นะ เอาเงินไปซื้อยาเสพติดเสพอะไรพวกนี้นะครับสุดท้ายล่าสุดเนี่ยลูกเขยที่ถึงขั้นเอาเสียมตีพ่อตาจนตาย
โควิด
วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ย
ตำรวจสภ.วังหงส์จังหวัดแพร่นำตัวนาย
เฮ้ย
ธีรวุฒิจันหมื่นอายุสามสิบเก้าปีผู้ต้องหานะครับที่ฆ่านายประยูรบำรุงจิตอายุหกสิบสองพ่อตาเสียชีวิตนะครับ
ท่านก็ขออนุญาตเล่นเกมอื่นบ้างนะ
วันนี้นะฮะช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ย
ท่านก็ขออนุญาต
ก็ได้มีการคุมตัวไปทำแผนเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะแต่ว่ามีปากเสียงกันแล้วอะไรเขาก็อ้างอะไรของเขาไปทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ คุณทวีกมลโยธินผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปถามชาวบ้านนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ บอกว่าพ่อตากับลูกเขยคู่นี้มีปากเสียงกันบ่อยนะฮะเดี๋ยวฟังนะฮะ
เรื่องการที่ว่าบ่ทำการทำงานตาก็ยัง ป่วยแล้วกลับมาบ่ทำมาเมื่อแล้วลูกบ่าวคนนี้ลูกชายคนนี้ก็จะ ไปเอาหญ้าเอาบอนมา ทำคนเดียว พอตาบ่ทำหรอกหรอกมันก็เนี่ยผมเนาะที่ผมคบมาหันสิบกว่าปีแล้วนี่ไม่มีสิบกว่าปีแล้ว ไม่เคย
ฟิวฟิว อ่ะ จริงครับก็มาดิครับพวกมึงอ่ะเอื้อ เฮ้ย เฮ้ยลอยลอยลอย เป็นว่าโอ้ยโอ้โอ้โอ้ตานะตานะ เอื้อ
ญาติญาติก็ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ นายประยูรที่บ้านพักนะครับท่านผู้ชมครับ
เกม
วันนี้ก็มีคนมา แสดงความเสียใจกันนะฮะเคารพศพกันนะครับ พ่อของผู้ต้องหานี่ฮะ วันนี้ก็มาจุดธูปขอขมาศพ ผู้ตายด้วย นะครับ โดยบอกว่าลูกชายก็มีนิสัยใจร้อนบ้างนะครับเป็นคนไม่ค่อยสุขุมนะครับ ไม่ค่อยพูดคิดไม่คิดว่าจะลงมือขนาดนั้นลูกชายเป็นไปเล่าให้ฟังนะครับ
ก็มาดิก็มามึงก็มาดิ รู้สวย แตกหนึ่งครับ เเขาบอกนะผมฆ่า ง่ายเลยอะใช้ข้อมือเลย เล่นเกม ยูซูเรเตอร์หน่อยครับเกมอะไรหรอครับผมไม่รู้ ตายหาย
นายธีรวุฒิผู้ต้องหาที่ตำรวจพามาชี้จุดทำแผนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ แล้วก็จะนำตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดแพร่ต่อไปนะครับญาติบอกว่าเรื่องของประกันตัววันพรุ่งนี้นะฮะ ส่วน
โอเค ปุ๊บ
เกมตลกลูกพวกเป็นตลกใช่ไหมครับ
โอ้ยตายครับ
ครับน้อง
ต่ออะไรอ่ะต่อดิ เอาไม่เกิดอ่ะเฮ้ยเกม กระบอกเฮ้ย ปุ่มแตกครับ
เกมตลกลูกพวกคุณตลกใช่ไหมครับใช่ครับน้อง
ปุ่ม โอ้เจ็บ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 นะเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ อืม เหมือนเบอร์คันฟิวอะ เอื้อ เอามองดีเหมือนก็ฟิว เครื่องบินตกกันเต็มเลยกันผู้ชม เอามันตุกตีแกนี่ดู เกมนี้อยู่ในเรทสิบแปดบวกครับไม่มีภาพโป๊เรทสิบแปดบวกเพราะมีเลือดและอื่นๆเลือดและอื่น ก็จริงครับเลือดอื่นเดี๋ยวผมยิงให้ดู ตายครับ เนี่ยก็เลือดสาดนะครับแต่
นี่ก็จะโดนแบนนะ
ไม่ไม่โดน ขอร้องเกมแล้ว อู้แต่เจเจชนะเลยอ่ะ โอ้ครับ โอ้เอื้อเอื้อ อะไรวะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย ดูดิดูดู เหี้ย เหมือนเป็นเซิร์ฟบ้างเซิร์ฟบ้าง เอาเซิร์ฟ not เมกามา เซิร์ฟทะเลทรายอ่ะเออทะเลทราย มา เฮ้ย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 บังคับยากว่ะคุณผู้ชม
ขนาด stream ยัง lag เลยอะ
ไม่แหละลื่นจะตายแต่ภาพไม่ชัดอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ เลทสิบเจ็ดบวกครับ ไม่ใช่เลทสิบแปดบวกครับพูด พูดผิดผิดอ่ะโอเค มันอยู่ไหนกันวะเนี่ยถามเลยดิ ถ้าตายแม่งอะ ลงเหวแหละ เฮ้ย เธอเหมือนคนอื่นนั้นมีความคิดลงในกระดาษ
ยิงดิ
ไม่โดน
โอ้ยิงก็ไม่โดนโง่
เออ ระเบิดไหมระเบิดไหม นั่นไงระเบิด มันอยู่ไหนกันวะ สู้ทองเลย ต้องยิง ยิงฆ่าจะตายแม่งเลย ไม่เจอเลย โอเค เริ่มเกมแล้วสินะ เฮ้มีลมแทบใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเลยครับมีรถถังมาด้วยว่ะเอาว่ะเอาว่ะเกม มีรถมานะครับ รถมาไหนวะรถ ไหนรถวะ <laughs> ตีหัวแม่งอะปุ๊บ ชาบู โอเค พี่อ่ะมันก็โนหนึ่งเกินนะเออก็เลยแบบเล่นโหดหน่อย ค่อนข้างจะเฮ้ย
แค่เนี้ยนะ
ทำไมทำไมตัวทองจังเลยวะน่ะ
มีคนดูแค่เนี้ยนะ
เอาพวกน่ะคนดูหนึ่งคนรู้ ก็น้อยกว่ามิดไหมล่ะ
โอ้ยทั้งโรงเรียนอะ
ไม่มีคนเลยแถวนี้เพื่อน ทุกคนทุกคน
เล่น เล่นกับเล่นกับ เอ ไอ อะนะมีเพื่อนได้วยเหรอ
ไม่ เออเล่นกับ เอ ไอ เล่นกับ เอ ไอ
<laughs>
เฮ้ยมีคนตัวทองทองก็มาว่ะ พี่แกเขามาว่ะ ความคิดลงในกระดาษ
ไม่มีใครมา
น้อยเนาะพี่หนุ่ม ช่วยหาหน่อยดิมีตัวแดงไหมเฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มละ เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นนะ แต่โอ้ไม่ดูเล
โอ้ตลก
ยจบแล้ว
อะไรไอยังฆ่าได้เลย
<laughs> หัวร้อนเลยว่ะเออไม่อยากทิ้งเพื่อนอ่ะตายห่า
เออตัว
ปวดหัว เนี่ยรถนะ แม่งนะใช้บอกว่ารถมาครับรถไหนก็ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตายคารถครับสวย มีรถมาจริงด้วย เฮ้ยต้องการรถด่วน เพราะว่าด่านทะเลทรายมีคนน้อยมากละ ใช่ครับ
คนไม่น้อยหรอกคนเยอะ
คนเยอะแต่มันอยู่ที่ไหนกันไม่รู้เนี่ยดูดิ
มือมิด ไม่เปิดแมปเหรอ
หลบทางกันครับพี่น้องอาหารกินเล่นสไตล์แจ็คกี้มาแล้วเออโอ้โหโหรถรถโอ้บังคับยากเหมือนกันนะเนี่ยเออ เฮ้ยใกล้ระเบิดอีกละ
ก็ไม่ตลกไง
รถเรือดำน้ำไปอะยุทธประยุทธ์ใช่ไหมประยุทธ์เออประยุทธ์ครับเออมุกนี้ มุกมุกทำให้ช่องกุดบินมั้งเนี่ยใช่ไหมน้องใช่ ความคิดลงไม้กระดาษ
มิกก็ไปมิกก็ไปฝากช่องกับทีมโรเยอร์ดิ
อ๋อคาราลับว่าเนี่ยถามหน่อยดิโอ้ย เอื้อ เฮ้ยรถนี้ทำให้ค่าไม่ดี ปล่อยแฝงให้แมงมาสี ทองแม่งเลยเฮ้ยโหมันเงินสีทอง รวยเกินนะครับ มีแต่เงิน เปลี่ยนเปลี่ยนแบบเนี่ย ผมว่าผมว่าแบบเดิมอะสนุกกว่า เอาแบบนี้แหละ ไปหยุดสิครับรอละ <laughs> ตรงไหนกระดาษเอาผมชอบ นี่ไงเต็มเลย พวกมีด้วย เอาเฮ้ย อะไรอ่ะ เครื่องบินรถเครื่องบินรถ <laughs> เครื่องบินรถ ไปด้วยไม่ไม่ไปเลยอะ ความคิดลงไม้กระดาษ เอาเฮ้ย มันยากว่ะ ไม่ไหวนะ ปุ่ม เอ็กช็อตรู หัวแตกหนึ่งสวยๆครับ เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวจะเสกให้เรือกลายเป็นสีทองเดี๋ยวเสกให้เรือกลายเป็นสีทอง เรือคนรวยกันสีทอง
โป
ไหนวะโป เล่นกับ เอ ไอ มีโปด้วยวะ ใช่ใช่เล่นกับ เอ ไอ มีโปด้วยวะ
เนี่ยโป
ไหนวะ
เนี่ย ไปปะ
อร่อยเลยวะ ไม่หลังโอ้ ก็แล้วจีพี ที่ผมมาเล่นด้วยนะ ไม่พี่ผมมาอยู่ข้างๆผม เออ เดี๋ยวเข้าไม้หมดอ่ะก่อน รถของคนรวยไปดูเดี๋ยวรถ พลังเดอะสี่สิบทำให้ทุก อย่างพังตาย พังพังตายทั้งหมดแบบ <laughs> ฮ่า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 เออ เดอะสี่สิบ ปุ่มเอ็กช็อตลู เอื้อ เฉียวหัวตายอ่ะ อนาถเลยอ่ะ ตกตกมันก็ให้มันกินนะ
แล้วตก
มีคนเอกคือความคิดลงในกระดาษ รถถังของประยุทธ์มาว่ะ รถถังประยุทธ์ก็มาสีทองไปย้อมสีแมง และเดอะซีสิตชนะ และเดอะซีสิตชนะโอเค เดี๋ยวผมจะเอาพลังของเดอะซีสิตมาไปครอบงำแล้วผมก็ดังโหดเองกันเนี่ย มีคนขี่เรือประยุทธ์อยู่ ไม่โดนเลยว่ะ แม่งเล่นยากอะเกมนี้อยู่นะเล่นยากอยู่นะ ขนาด เอ ไอ ตุ้มสวยหนึ่งจบ ตายไปหนึ่ง
อ่าเล่น
ตายครับสวย เอา ก็คือเว้ย เราต้องฆ่าให้มันตายถ้าเกิดมันลุกเว้ยมันจะจัดการเราได้ เอาจริงเอา ไอ้ช็อตกูแตกนะ มาไงฮะ ตายไหมตาย โอ้โดนยิงโดนยิงนะโดนยิงนะเจ็บนะเจ็บนะ เอาไม่มองเห็นมองไม่เห็นหรอครับมองไม่เห็นหรอครับ โอ้กำลังจะอ่านแชท YouTube เลยแม่งโดนยิงตายหาแล้ว รับมา เยอะรู้สึกแบบนี้โอเค คุณรู้สึกไงเนี่ย คุณรู้สึกไงครับพี่อ้น รู้สึกเกมนี้ตลกไหม อ้นน่ะ เช็คชื่อ เอ้ยมันยิงว่ะ โดนละโง่ ตายครับตายคารถเลย ทำไมกูไม่ตายวะ โมโหเลย ฟาดด้วยทองคำไม่โดนฟาดด้วยทองคำไม่โดน slow motion ฟาด เชื่อ ฟาดด้วยโอ้ยทำไม slow จังเลยวะน่ะ โอเค โลขอ slow motion อีกครั้งครับ slow motion เชื่ออือเหือ โอเคเรายึดฐานตรงนี้ได้แล้วนะครับทุกคน ก็ขี่เครื่องบินไปยิงประยุทธ์เลย เดี๋ยวช่องกูบินวะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยมีเด็กมีเด็กแก้ผ้าว่ะ
ที่ไหนวะ <laughs> ที่เด็กเกี่ยวผ้า เดี๋ยวเดี๋ยวจะยิง แตกแตกแตกไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ด้วยล้างแค้น แทนชงกาแฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขับยากว่ะเฮ้ยตกน้ำเอ้ย
แน่นอนแล้วเสียงเสียงดัง
ชื่อว่าเดอะเดอะ ราชัยหยุดครับ โอ้ พิมพ์แล้ว
พิมพ์ก็มั่ว
อันนี้อันนี้ไม่ได้นะ ไหนวะไม่เห็นหลุดเลย ไม่เห็นหลุดเลยอ่าอ่าเดี๋ยวผมแกะ เดี๋ยวหลุดแล้วไหมดูดิ นี่อัสโล นั่นไง โอ้ ตอนนี้ทำไมใช่แล้ว เจ้าฉี่มันจะลุกข้าง เก็บเถอะครับอุ้ยโดนว่ะ ตายครับลงน้ำเหวครับตายนั่นไง อ่าโดนผมบอกแล้วโอ้ย
ดอกควายสบายดี
ดอกควายแบบว่า
มีแต่ควาย
ก็หลังควาย โหผัดไส้พวกนี้ โอ้ ปุ่ม ไอ้ช็อต อยู่คนเดียวเหรอตายครับ กด E
มันจะให้บินออกไปจากเกม
อ๋อรู้ ให้ออกจากเกมใช่ไหม รู้นะรู้นะไอไอเด็กเกียนทั้งหลาย
เนี่ยแล้วพี่กด
นี่อ่ะน่ะอ่ะกดให้ดูเลยอ่ะกดให้ดูเลย นี่ใครมันยิงระเบิด โลกความที่ของแรงครับ ตายยังตายยัง ตายยัง จะส่ง <laughs> อ้าว ไม่ใช่ครับก็ก็อาจจะเป็นนะ เนี่ยกดแล้วอะไรครับกดแล้วอะไรต่อ กดแล้วอะไรต่อครับ โอ้ โอ้ ยิงระเบิดใส่หน้าเลยอะ อ่ะไม่ไหวเลยพวกเนี้ยยอม
อะไรทำไม
ดูจากเพื่อน ถ้าเกิดเราชอบส่วนตัวสตรีมมันยาวโอ้ย
ก็โลก
เสียงดังนะครับ
กระโดดอยู่ไฮไลท์
กดแล้วเนี่ยไม่ใช่นะไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ชอบเสียงใช่ไหม กดให้ออกเสียงนะดูแล้วเนี่ย
ไม่มีใครดูแล้ว เครื่องมิดอันหนึ่งไง โค้ดอื่นเครื่องหนึ่งไงได้เลย
ไม่ แต่อีกคนนึงรู้ไม่รู้จักแหละน่าจะเป็น เอฟ ซี อะไร
น่าจะไป เค เอฟ ซี ใช่ไหม
อร่อยเลยอ่ะโอ้ยพวกนี้
ยูโร
อย่าให้เล่นสไนนะ
แพ้หมด
มาไปเคสไปไปต่อย
ก็จะ แพ้
<laughs> ทุกคนวางกับดักระเบิดตายหาเลย อะไร แม่งใส่ชนกันเลย ชนกันด้วยขี่รถ ไปด้วยไปด้วยไปด้วยเออ เอ้าโดนยิงว่ะเจ็บเลย
ว่าไม่รอแล้วไปห้องแล้วไป
โอ้ยคนเดียวเอง
เบสไม่เหมาะกับการใช้สไนด์ ใช้สไนด์ไม่เป็น
อ่ะ ว่าคุณรัก แค่ขาจะตายครับว่าคุณหลอกแต่ผมไม่รู้จักแต่แต่ผมรู้จักช่องนั้นแต่เป็นช่อง แล้วคุณก็ มานี่ อมองอัส เอ้าอะไรอ่ะ อะไร อะไรครับ อะไรครับเนี่ย อะไรอีกโฮชิ เย็ดด้วย ต่อยกู ไม่ได้ มันจู่ อ้อยสโลว์แม่ง มันมาต่อยมันมันมาเป่า อะไรเนี่ย มันเปิดอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้เนอะ เดี๋ยว โดนแน่ เสียงเข้ามา เปิด มันเปิดอะไรเนี่ยพวก เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ออก ไป
เคยนอนแล้วมี
ขอเดี๋ยว มันมาเปิด ไม่อยากจะ พิมพ์บอกนะมีคนตัวป่วยหรอก เดี๋ยวมีปัญหาหรอ อ่ะก็ สามลูกสมมติว่า โอ้โหระดับระดับ ระดับมืออาชีพ เดี๋ยวเดี๋ยวรถถังคือ เอ้า
ไปดูจออย่างงี้
ไม่ไหว กลับไปเกิดดีละ อ่ะ ถ้าเล่นอะไรนะ ถ้าเล่นอะไรนะ
จะห้าทุ่มแล้วมิตร
เล่นเกมนี้ใช่ไหม เกมอะไรอ่ะพลรู้ไหม แค่ว่าตัวอักษรไม่ติดกันเลยพล เกมอะไรอ่ะอ๋อเกมนี่หรอ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดาวน์โหลดกันนะตอนนี้คอมผมมันคอมผมมันสเปคน้อยเว้ย น้อง ก็ เฮ้ยเอาเรือไปยุทธไปยิงไอเด็กกระเปียดเลยอ่ะ ก็ขอตัวลาก่อนนะครับ
พูดอะไรมิตรอะ
เล่นทีมฟอร์ฟอร์เดตมา
ว้าย โดนทิ้ง
เออไปละไปละ หรือสตรีมเกมต่อเลยแบบมันอะ
ไปแล้ว
ไปได้แล้ว
พ่อแม่นอน
วันอยากแก้มอยากแก้ม ไปละนะครับไป